ไม้ปิดเข้ามุมไฟเบอร์ซีเมนต์ตราเพชรใช้สำหรับการติดตั้งเก็บงานบริเวณมุมผนังลดเวลาการเก็บงานบริเวณมุมที่มีการติดตั้งไม้ฝาทั้งในแบบแนวนอนแบบซ้อนเกล็ดแบบตีแนวตั้งหรือไม้ฝาบังใบ หรือจะใช้เก็บมุมสำหรับไม้ตกแต่งเซาะร่องก็ได้ มีขนาดความกว้างด้านละ 7.5 เซนติเมตรยาว 3 เมตรความหนา 5.0 มิลลิเมตร น้ำหนักเบาแค่ 3.4 กิโลกรัมต่อแผ่นจำนวนการใช้งาน 0.33 แผ่นต่อเมตรแข็งแรงทนทาน การติดตั้งไม้ปิดเข้ามุมไฟเบอร์ซีเมนต์ตราเพชรบนผนังไม้ฝาตราเพชรบนโครงเหล็กรูปพรรณหนาไม่เกิน 3.2 มิลลิเมตรหรือโครงเหล็กกัลวาไนซ์หนา 0.55 มิลลิเมตรขึ้นไป มีวัสดุและอุปกรณ์ในการติดตั้งดังนี้ 1. สกรูปลายสว่านปีกผีเสื้อยาวไม่น้อยกว่า 45 มิลลิเมตร 2. ไขควงหรือไขควงไฟฟ้าหัวแฉก 3. เครื่องเจียใบตัดเพชร 4. อุปกรณ์วัดระดับน้ำ ขั้นตอนการติดตั้งกำหนดตำแหน่งระยะยึดสกรูปลายสว่านปีกผีเสื้อขนาด 45 เซนติเมตรโดยมีระยะห่างจากขอบข้าง 2 เซนติเมตรและห่างจากขอบล่าง 5 เซนติเมตร ยึดสกรูให้มีระยะห่างกันในแนวดิ่งไม่เกิน 60 เซนติเมตรและตรวจสอบความได้แนวดิ่งฉากด้วยอุปกรณ์วัดระดับน้ำ กรณีติดตั้งคู่กับไม้ฝาตราเพชรแบบซ้อนเกล็ดการยึดสกรูแต่ละตำแหน่งกำหนดจุดยึดที่เหนือขอบล่างของไม้ฝา 1.5 ถึง 2.5 เซนติเมตรให้ตรงกับส่วนที่ไม้ฝาทับซ้อนเกล็ดกัน ยึดสกรูให้หัวสกรูจมลงจากผิวไม้ปิดเข้ามุมประมาณ 1 มิลลิเมตร สำหรับการโป๊เก็บงานหัวสกรู การติดตั้งไม้ปิดเข้ามุมไฟเบอร์ซีเมนต์ตราเพชรกับผนังไม้ฝาตราเพชรผนังก่ออิฐหรือผนังคอนกรีตมีวัสดุและอุปกรณ์ในการติดตั้งดังนี้ 1. สกรูเกลียวปล่อยเบอร์ 7 ยาว 50 มิลลิเมตรและพุกเบอร์ 7 2. สว่านไฟฟ้าและดอกเจาะคอนกรีตขนาด 10 มิลลิเมตร 3. ไขควงหรือไขควงไฟฟ้าหัวแฉก 4. เครื่องเจียใบตัดเพชร 5. อุปกรณ์วัดระดับน้ำ ขั้นตอนการติดตั้งกำหนดตำแหน่งยึดสกรูเจาะนำด้วยดอกเจาะคอนกรีต 3 มิลลิเมตรโดยมีระยะห่างจากขอบข้าง 2 เซนติเมตรและห่างจากขอบล่าง 5 เซนติเมตรเจาะทะลุจากไม้ปิดเข้ามุมถึงโครงสร้างผนัง นำไม้ปิดเข้ามุมออกพักไว้ ใช้ดอกเจาะคอนกรีต 10 มิลลิเมตรเจาะฝังพุกคอนกรีตเบอร์ 7 ตามตำแหน่งที่กำหนดจนครบทุกจุด ยึดไม้ปิดเข้ามุมกับผนังด้วยสกรูเกลียวปล่อยเบอร์ 7 ยาว 50 มิลลิเมตรให้มีระยะห่างกันในแนวดิ่งไม่เกิน 60 เซนติเมตรและตรวจสอบความได้แนวดิ่งฉากด้วยอุปกรณ์วัดระดับน้ำ การยึดสกรูแต่ละตำแหน่งกำหนดจุดยึดที่เหนือขอบล่างของไม้ฝา 1.5 ถึง 2.5 เซนติเมตรให้ตรงกับส่วนที่ไม้ฝาทับซ้อนเกล็ดกัน ยึดสกรูให้หัวสกรูจมลงจากผิวไม้ปิดเข้ามุมประมาณ 1 มิลลิเมตร สำหรับการโป๊เก็บงานหัวสกรู การเก็บงานและทาสีไม้ปิดเข้ามุมไฟเบอร์ซีเมนต์ตราเพชรมีวัสดุและอุปกรณ์ดังนี้ 1. เกรียงโป๊ 2. อะคริลิกโป๊ 3. กระดาษทรายเบอร์ 3 4. แปรงทาสี 5. สีรองพื้นไฟเบอร์ซีเมนต์ 6. สีทาไฟเบอร์ซีเมนต์ โป๊หัวสกรูด้วยอะคริลิกโป๊ ทิ้งไว้ให้แห้ง ใช้กระดาษทรายเบอร์ 3 ขัดให้เรียบ ทาสีรองพื้น 1 เที่ยว ทิ้งไว้ 2 ชั่วโมงขึ้นไป หรือจนกว่าแห้งสนิท จากนั้นทาสีไฟเบอร์ซีเมนต์ 1-2 เที่ยว ทิ้งไว้ 2 ชั่วโมง หรือจนกว่าแห้งสนิท คุณภาพเคียงคู่บ้านคุณ สวยครบเซตตราเพชรทั้งหลัง